สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งไร่เบิ่งนาครับพี่น้อง นี่ บรรยากาศดีๆครับตอนแลงๆพี่น้อง มาไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องสุผู้สุคนครับ ตามไปครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาไร่มานาครับ เบิ่งไร่เบิ่งนาครับ นานี่น้ำท่วมเลยพี่น้อง มีปลาบ่ แต่มีปลาบ่ น้ำคือใสติ่งหลิ่งเลย เป็นตามีปลาเลยพี่น้อง บ่เป็นตามีปลาเลย น้ำขุ่นอยู่พี่น้อง เป็นตามีปลาอยู่นี่ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง ตะเว็นกำลังสิตกดินแล้ว พาพี่น้องมาเบิ่งไร่เบิ่งนาตอนแลงๆครับ อืม เป็นตามีปลาอยู่พี่น้อง น้ำบ่ใสนี่ น้ำขุ่นนี่ มีแน่นอนปลา บรรยากาศดีพี่น้อง บรรยากาศดีเลยนี่ ทักทายพี่ทักทายน้องครับ โอ้ ปลาหยังน้อบ่อนนี่ เบิ่งพี่น้อง โอ้น้ำมันลงเบิดแล้วตอนนี้ อันนี้คือดอกผักตบชวาเด้พี่น้องนี่นึ่งกินได้เด้นี่ นี่ นึ่งลวก นึ่งใส่ปลานึ่งใส่หยังนี่ แซ่บเด้พี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมครับ บรรยากาศดีๆตอนแลงๆครับนี่ตะเว็นกำลังสิตกดินพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ